สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านที่ติดตามช่องทาง YouTube กอบควายงามร้อยเอ็ดนะครับเนาะ ขอขอบคุณคุณพ่อทางจังหวัดอุดรนะครับเด้อ ปิดแม่ท้องช้างอุดรไปแล้วครับ จัดส่งเรียบร้อยถูกใจหลายพะนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณพี่สาวทางจังหวัดโคราชนะครับเนาะ ปิดแม่แยกลูกผสมกับเจ้าเงินดีนะครับเนาะ จัดส่งเรียบร้อยถูกใจครับนะครับ มื้อนี้ขอขอบคุณคุณพ่อทางอำเภอโคราช ปิดแม่ท้อง บ่ทันได้ลง YouTube อยู่ครับ โทรมาสั่งปิดกลางอากาศเลยครับ เมื่อวานนี้พร้อมจัดส่งไปสามตัวนะครับเด้อ มื้อนี้ผมมีควายแม่สาวน้อยสวยๆ มาฝากพี่ฝากน้องในราคาเกษตรกรจับต้องได้แน่นอนครับ นี่ครับ หลังปลาบู่คอปลาเข็งนะครับเนาะ เบิ่งเหลี่ยมตัวชัดๆ นะครับ เดี๋ยวสิไปถามห้อยก้อยนะครับมื้อนี้ โอ้ เขาถ่ายดีนะครับพี่น้องตัวนี้ครับ ควายตัวนี้เขาถ่ายดีครับพี่น้อง เบิ่งถ่ายครับ งามบ่ครับพี่น้อง งามบ่ครับ สวัสดีครับห้อยก้อยมื้อนี้
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยครับ ควายอยู่ไสเนาะครับนี่ครับ
บ้านหนองบอนค่ะ
อยู่ตำบลหยังครับหนองบอนนี่ครับ
ตำบลหนองเกี้ยว อำเภอเมือง จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
โอ้ เป็นลูกสาวพ่อใดครับนี่
ปังแปดริ้วค่ะ
ลูกสาวปังแปดริ้ว อายุจักเดือนครับนี่ อายุ 4 เดือนเนาะครับเนาะ นี่ครับพี่น้อง ลูกสาวปังแปดริ้ว อายุ 4 เดือนกว่า สิเข้า 5 เดือนนะครับ นี่ครับ พ่อพันธุ์ครับ เจ้าปังแปดริ้วนะครับ ใบหลอดครบนะครับพี่น้อง งามบ่ครับพี่น้อง มุมการยืนของเขาแล้วครับนี่ครับ อายุ 4 เดือนกว่าครับพี่น้อง ใบเอกสารครบครับคุณ ของงามๆ ครับพี่น้อง มาฝากพี่ฝากน้องในราคาเกษตรกรแน่นอนครับนี่ครับ ลูกสาวปังแปดริ้วนะครับเนาะ ปาด ขวัญแม่ห้อยก้อยคือขวัญหลายเลยครับ ขวัญตัวนี้ นี่ครับ เบิ่งขวัญหาบเงินหาบทองครับ ขวัญงามนะครับพี่น้อง ขวัญจับดีครับ ขวัญจับหนากำลังควายสีดอกเหล้างามเลยครับ เอาห้อยก้อยดึงถอยหลังจากเพิ่นจักหน่อยนะห้อยก้อย โชว์ความงามเพิ่นในห้องนี่ เออ นี่แหละครับ เบิ่งความงามครับพี่น้อง โอ้ บ่ผิดหวังดอกพี่น้อง ผู้อยากได้ควายไปเลี้ยงเนาะครับเนาะ ควายน้อยนะครับเด้อ อายุ 4 เดือนกว่าสิเข้า 5 เดือนครับ มีอัตลักษณ์ควายไทยชัดเจนนะครับเนาะ โอ้ แผ่นหลังขนกระแตยังบ่โลนเลยครับพี่น้อง เบิ่งแผ่นหลังครับ ครับ แผ่นหลังงามๆ นะครับเนาะ มีตาเต็มๆ นะครับพี่น้อง ตาแต้มแก้มจ้ำ ข้อสามอ่องเด้อพี่น้อง แข้งขาใหญ่นะครับ ผมเบิ่งแข้งขาครับ เล็บม้นเป็นเหรียญบาทครับ บักพร้าวใหญ่ๆ เลยครับพี่น้อง มึงบักพร้าวนะครับ เอาอยู่ถอยหลังให้ผมมึงนะ ก้อยขาขวา นี่แหละครับ เบิ่งครับ เบิ่งความงามครับ บัดนี้ ป๊าด หลังปลาบู่คอปลาเข็งดีบ่ครับพี่น้อง ขวัญนี่จับเทิงหน้าเทิงหลังเลยครับพี่น้อง ขวัญนี่ก็มีนะครับ ขวัญหลัง ขวัญข้างนี่มีนะครับ ขวัญงามครับตัวนี้ครับ บัดนี้ห้อยก้อยเปิดไปหลายปานใดเนาะครับบัดนี้
30,000 ค่ะ
เปิดไปราคา 30,000 นะครับเนาะ ผู้ที่สนจิตสนใจจะได้ควายลูกสาวปังแปดริ้วไปเลี้ยงนะครับเนาะ เปิดไป 30,000 นะครับ สนจิตสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับเด้อ 0963766140 ครับพี่น้อง ควายอยู่บ้านหนองบอน ตำบลหนองแก้ว อำเภอเมือง จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ลูกสาวปังแปดริ้วนะครับพี่น้อง อายุ 4 เดือนกว่าสิเข้า 5 เดือนนะครับ หย่านมเรียบร้อยครับ เกิดจากแม่สูงเท่าไหร่ห้อยก้อย เกิดจากแม่สูง143บวกลบนะครับพี่น้องแม่เพิ่นสูง143ครับ โอ้เรียกลูกตรงนี้เนาะห้อยก้อยเนาะ เบิ่งครับ ถ่ายดีเด้อพี่น้องเอาไปอัดหัวหารเด้อพี่น้องเด้อผู้กำลังมองหาควายสายเลือดดีๆนะครับเนาะสายเลือดปังแปดริ้วนะครับพี่น้อง ควายเหลียงอุ้ยหุยงามดีเด้อครับ อายุน้อยๆครับเบิ่งครับป๊าดงามบ่พี่น้องเบิ่งความงามครับ เอาไปเบิ่งแม่ลูกต่อนะครับเนาะมื้อนี้ห้อยก้อยมีแม่ลูกมาฝากกับพี่น้องซื้อ2ใน3ครับเนาะ
จ้า
นี่ครับไปเบิ่งแม่ลูกครับบัดนี้ป๊าดเบิ่งความงามคนเนี่ยพี่น้องเอ้ย งามมากว่าพี่น้อง สนจิตสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามเลยนะครับเด้อ 0963766140 ครับคุ้ยอยู่บ้านหนองบอนตำบลหนองแก้วอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง ให้ผมนะครับพี่น้องพอเป็นกำลังใจให้ผมหาคุ้ยงามๆคุ้ยหน่อยงามๆมาฝากพี่ฝากน้องในราคาเกษตรกรจับต้องเลยนะครับเปิดไว้ที่ 30,000 บาทนะครับพี่น้องคุ้ยตัวนี้ครับ ไปเบิ่งแม่ลูกซื้อ2ได้3ครับมื้อนี้ นี่ครับมาเบิ่งแม่ลูกนะครับซื้อ2ได้3นะครับเนาะนี่ครับลูกตัวเมียนะครับพี่น้อง โอ้แม่ก็อ่างไงอยู่ ครับแม่อ่างไงดีนะครับถ่ายแม่ก็เปิดกวางสวยลูกถ่ายงามนะครับครับหางเงานะครับลูก ถ่ายดีนะครับเนาะผมครับเบิ่งแม่ครับ โอ้ลูกก็งามเด้อพี่น้องเด้อลูก เบิ่งเหลี่ยมตัวของแม่ครับ ครับโอ้ เอาห้อยก้อยตัวนี้แม่สูงหลายปานใดเนาะครับนี่ครับ
143ค่ะ
สูง143แม่ท้องไว้ครับนี่
ท้องแล้วค่ะ
ท้องก็พอได้เนาะครับนี่ครับ
ท้องสร้างอุดรค่ะ
ท้องสากอุดรได้จักเดือนแล้วครับ
6 เดือนค่ะ
ลูกสาวได้จักเดือนแล้วครับนี่
สาวได้8 เดือนค่ะ
ลูกสาวพอได้ครับ
บิ๊กเบิร์ดค่ะ
ลูกสาวบิ๊กเบิร์ดมีใบมีหลอดครบนะครับเนาะ โอ้มีใบมีหลอดครบด้วยครับพี่น้องมึงครับ แข้งขาลูกสาวก็งามนะครับครับ แข้งขาแม่ก็ไงครับมึงเนี่ยผมครับเอิกเงาเผาเงี้ยตกลำเลียงน้อยน้อยก้อยเนาะ
แม่นค่ะ
โอ้เงาอะไรครับเอาอยู่แม่นถอยหลังจังน้อยน้อยก้อยยกโชว์งามๆเพิ่นตรงนี้ห้อง โอ้ยเอาขาขวานิดนึงห้อยก้อยห้องนี่แหละครับป๊าดเบิ่งแม่ครับแม่สูงเท่าไหร่ห้อยก้อย
143ค่ะ
แม่สูง143นะครับเนาะ แม่สูง143บวกเนาะครับเนาะ
จ้า
ซื้อ2ใน3บ่ห้อยก้อยนี่
ที่2ใน3ค่ะ
ซื้อ2ใน3นะครับคุ้มนี่ครับ สูง143บวกนะครับเนาะ โอ้บังเหลี่ยมตัวแม่กันครับบัดนี้ นี่นะครับเบิ่งครับ เบิ่งถ่ายแม่ครับถ่ายแม่ดีนะครับถ่ายหน้าตัดตกดำเนินน้อยน้อยห้อยก้อยเนาะลูกหีดนมมีนะครับเนาะ โอ้ลูกสาว8 เดือนลูกสาวก็บ่ธรรมดาเด้อพี่น้อง เบิ่งครับ ลูกสาวเงาหางไงนะครับเบิ่งหางแม่กับหางลูกครับ ที่เด็ดได้เนาะห้อยก้อยเนาะซื้อ2ใน3นะครับเนาะ บัดนี้เปิดไปราคาได้ครับห้อยก้อยบัดนี้
89,000ค่ะ
เปิดได้89,000 ซื้อ2ใน3นี่นะครับนะ
แม่น จ้า
โอ้พี่น้องเอ้ยผู้ที่สนจิตสนใจก็โทรเข้ามาเด้อครับเด้อเบอร์โทร 0963766140 ครับพี่น้องกล้วยเปิดไป89,000นะครับเนาะแม่สูง143นะครับซื้อ2ใน3เด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละครับ ของงามๆครับพี่น้อง ซื้อ2ใน3ครับ เบิ่งเหลี่ยมตัวสุดท้ายครับก่อนที่ ปิดคลิปนะครับพี่น้องเบิ่งความงามมันครับ งามนี่ครับกล้วยตัวนี้ครับ แม่สูง143ครับ ท้องกับสร้างอุดรนะครับมันขาดตำแหน่งน้อยเด้อพี่น้องมันมีหญ้ากินครับผมช่วงนี้ฝนตกครับ เบิ่งครับเบิ่งความงาม โอ้งามพี่น้องงามงามครับตัวนี้ครับ ผู้ที่กำลังมองหากล้วยไปเขาคอกเขาฟาร์มนะครับเนาะผู้มีหญ้าหลายนะครับพี่น้องเด้อมาเอาไปใส่หญ้านะครับพี่น้อง เปิดไว้89,000 บาทนะครับเนาะซื้อ2ได้3ลูกตัวเมียนะครับลูกสาวบิ๊กเบิร์ดนะครับใบเอกสารครบน้องหอยก้อยเนาะ
ครบค่ะ
ผู้ที่มองกำลังมองหานะครับเนาะโทรเข้ามาสอบถามเลยนะครับ096 376 6140ครับพี่น้องคุ้ยอยู่บ้านหนองบอนตำบลหนองแก้ว อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ID ไลน์ผมกับเบอร์นี้นะครับ ID ไลน์กับ096 376 6140ครับพี่น้องผู้ที่อยากเข้ามาชมควายตัวจริงนะครับเนาะควายอยู่อำเภอเมืองนะครับเด้อเส้นออกไปสุวรรณภูมินะครับไปสุรินทร์นะครับเนาะหลักที่13อยู่ในบ้านผมเลยครับ หลักที่13อยู่ในบ้านครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ